ดูภาพช้าๆครับมอนยันหลักครับ แต่นี่ไม่ใช่มอนยันหลักนะครับอาเซอร์ไบจันครับยันเข้าไปครับ ตบด้วยฮุกซ้ายครับโอ้โหเป๋ไปเลยครับ แม่เจอหมัดขวาเหมือนกันครับ นี่สปินนิ่งตบฮุกซ้าย ฟาริดคาซิมอฟครับ นี่เจอแข้งขวา แม่แกบอกเตะสูงสูงหน่อยครับนี่ครับ กระโดดเข่าลอยมาเลย แม่โอ้โหแลกกันคนละหมัดครับ พยายามจะออกแข้งซ้ายถีบซ้าย แข้งขวาครับคือความเป็นมวยเขาแกดูดีนะครับ แต่ไม่เน้นเท่าไหร่ครับ พยายามนี่ครับอัปคัตหมัด1 2 3ครับ แล้วก็ แต่ว่าแข้งขวามาเน้นๆครับ นี่งัดอัปคัตฮุก ตบด้วยซ้ายครับ แล้วก็จามด้วยศอก